เอาละครับกราฟีผมมาพบกันแล้วผมระดับนิยายระบบขัดลอกผสมนะผมวันนี้เป็นตอนที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสาม ถึงตอนที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสี่ นะครับผมเอาละครับเพื่อการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานเลยดีกว่าครับมีดินแดนมากมายที่ดินแดนมิติและเวลาที่ไร้เจ้าของซึ่งจากพรรคคนใดก็ตามก็สามารถครอบครองดินแดนเหล่านี้ได้แต่พวกเขาจะต้องได้รับการยอมรับมาจากพันธมิตรจากพรรคก่อแต่ถ้าคุณไม่ใช่จ่าพรรคแม้ว่าคุณจะสามารถครอบครองพื้นที่แห่งนี้ได้คุณก็จะไม่มีสิทธิ์ในการใช้ชื่อของจ่าพรรคและถ้าหากมีจ่าพรรคคนอื่นต้องการครอบครองดินแดนแห่งนี้คุณนั้นจะต้องไปมันไปเพราะนี่เป็นกฎเกณฑ์ของพันธมิตรจ่าพรรคมันมีดินแดนทั้งดีและไม่ดีซึ่งบางดินแดนนั้นเกิดพร้อมกับทรัพยากรมากมายส่วนบางดินแดนนั้นก็ถือกำเนิดมาพร้อมกับทรัพยากรจำนวนน้อยและสิ่งที่เทียนคาดหวังมากที่สุดก็คือการครอบครองดินแดนมิติเวลานิรันดร์มูลค่าของดินแดนมิติเวลานิรันดร์นั้นมันมีมากกว่าดินแดนอื่นๆไปอย่างมากสำหรับขอบเขตนิรันดร์ธรรมดาดินแดนมิติเวลานั้นถือว่าเป็นโอกาสที่ค่อนข้างดียกตัวอย่างเช่นต้นมหาเรนิรันดร์ทองคำแห่งความรู้มันมีการต่อสู้มากมายของขอบเขตนิรันดร์ซึ่งเหตุผลมันก็เป็นเพราะต้นมหาเรนิรันดร์ทองคำแห่งความรู้มันสามารถทำให้ดินแดนมิติเวลาทั่วไปสามารถยกระดับกลายเป็นดินแดนมิติเวลานิรันดร์ได้และในท้ายที่สุดแล้วต้นมหาเรนิรันดร์ทองคำแห่งความรู้ก็ได้ถูกแย่งชิงไปโดยจักรพรรดิจากห้องป่าแต่น่าเสียดายที่มันไม่ได้มีดินแดนมิติเวลานิรันดร์หลงเหลืออยู่ในอาณาเขตมิติเวลาภายในปัจจุบันนอกจากนี้ชิ้นส่วนของสัตว์ตายนั้นยังสามารถส่งเสริมการรวมเจตจำนงและร่างกายได้ซึ่งมันทำให้ขอบเขตนิรันดร์บางคนที่ในขอบเขตกึ่งอมตะสามารถทำลายพลังกายและยกระดับเข้าสู่ขอบเขตอมตะได้ดังนั้นภายในปัจจุบันจึงยังมีขอบเขตอมตะบางคนที่ไม่ได้ครอบครองดินแดนมิติเวลานิรันดร์ของตัวเองเย่เทียนนั้นสามารถทำการแย่งชิงดินแดนมิติเวลานิรันดร์ของผู้ตนคนอื่นได้และถ้าหากเขาทำเช่นนั้นเขานั้นจะกลายเป็นเป้าหมายของการพิพากษาและการวิจารณ์ของผู้คนทั่วไปเราจะต้องครอบครองดินแดนมิติเวลาที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรจากนั้นก็ค่อยหาทางเพื่อทำการยกระดับมันให้กลายเป็นดินแดนมิติเวลานิรันดร์เย่เทียนได้ทำการคิดกับตัวเองหลังจากนั้นเย่เทียนก็ได้ทำการตรวจสอบสถานการณ์ของแต่ละพื้นที่และเริ่มทำการเลือกดินแดนมิติเวลาของตัวเองแต่อย่างไรก็ตามดินแดนมิติเวลาที่ดีกว่านี้มันได้ถูกเลือกไปโดยขอบเขตนิรันดร์เหล่านั้นเป็นที่ระบายแล้วซึ่งดินแดนมิติเวลาที่หลงเหลืออยู่นั้นมันไม่ได้ดีมากนักและในวันนี้เย่เทียนก็เดินทางมาถึงดินแดนมิติเวลาที่เป็นของจ่าพัดเฝ้าดูดวงดาว ดินแดนเฝ้าดูดวงดาวนั่นเองนี่คือดินแดนของจ่าพัดเฝ้าดูดวงดาวที่เขาทำการครอบครองมานานมากแล้วซึ่งมันไม่เร็วเลยและมันก็ไม่ได้มีขอบเขตนิรันดร์คนอื่นมาทำการเลือกดินแดนแห่งนี้เพราะเจ้าของของมันนั้นเป็นถึงขอบเขตสูงสุดกริก้าและถ้าหากพวกมันทำให้เขาขุ่นเคืองเมื่อไรก็ตามที่เขายกระดับเข้าสู่เขตนิรันดร์พวกมันจะต้องพบจุดจบอย่างแน่นอนดังนั้นดินแดนมิติเวลาแห่งนี้ไม่มีขอบเขตนิรันดร์คนอื่นมาทำการแย่งชิงไม่แต่น้อยจนกระทั่งเขาทำการยกระดับเข้าสู่ขอบเขตนิรันดร์ก่อนหน้านี้ดินแดนแห่งนี้จึงได้ถูกกำหนดให้กลายเป็นดินแดนเฝ้าดวงดาวจ่าพัดแห่งจุดจบยินดีต้อนรับสู่ดินแดนของข้าฐานะแขกจ่าพัดเฝ้าดูดวงดาวมาทำการต้อนรับเย่เทียนเป็นการส่วนตัวและทำการเชิญเย่เทียนเข้าสู่ดินแดนของตนภายในพระราชวังขนาดใหญ่พวกเขาทั้งสองกำลังนั่งอยู่ในห้องป่าและได้ทำการพูดคุยกันและไม่นานจากนั้นเย่เทียนก็ได้ทำการกล่าวถามว่าตาฟัดพ่อดวงตาข้ามาในที่แห่งนี้เพื่อทำการสอบถามมันมีดินแดนมากเกินไปในดินแดนมิติเวลาแห่งนี้ซึ่งมันมีเกือบร้อยล้านดินแดนซึ่งข้าอยากจะเลือกดินแดนที่ดีที่สุดแต่ข้าก็ไม่รู้จะเลือกอย่างไรตาพัดพ่อดวงตาได้ทำการยิ้มและกล่าวออกมาว่าตาพัดแห่งจุดจบในขณะนี้ดินแดนต่างๆนั้นต่างก็ไม่ได้มีคุณภาพสูงนักเว้นแต่ว่าจะมีดินแดนที่มีมูลค่ามหาศาลได้ถือกำเนิดขึ้นมาอย่างกระทันหันท่านอาจจะสามารถเลือกมันได้หรือทำการครอบครองมันได้ด้วยซ้ำและยิ่งไปกว่านั้นดินแดนทุกแห่งนั้นต่างก็มีลักษณะเฉพาะของมันเองมันอาจจะมีคุณค่าเพียงเล็กน้อยสำหรับขอบเขตนิรันดร์คนอื่นแต่มันก็อาจจะมีคุณค่าเป็นอย่างมากสำหรับขอบเขตนิรันดร์บางคนยกตัวอย่างเช่นดินแดนเฝ้าดูดวงดาวของข้านั้นมันมีกฎเกณฑ์พิธีแห่งดาบมากกว่าดินแดนปกติดังนั้นมันจึงเหมาะสมสำหรับการฝึกฝนวิธีแห่งดาบสำหรับข้าเป็นอย่างมากดังนั้นข้าจึงเลือกดินแดนแห่งนี้จริงๆแล้วข้าต้องการเลือกอาณาเขตของดินแดนมิติเดเบตาที่มีทรัพยากรจำนวนมากหรือดินแดนมิติเบตาที่มีศักยภาพในการเติบโตมหาศาลที่เทียนได้แสดงความต้องการของเขาออกมาจากพัฒนาจุดจบดินแดนมิติเดเบตาที่สามารถให้กำเนิดทรัพยากรมากมายนั้นต่างก็ได้รับความนิยมที่สูงไปอย่างมากและครั้งล่าสุดที่เกิดการดอกตาของขอบเขตนิรันดร์มากมายที่เกิดขึ้นภายในการต่อสู้ระหว่างสัตว์ตายว่างป่าซึ่งมันได้ทำให้ดินแดนจำนวนมากนั้นได้เจ้าของแต่พันธมิตรจาพัฒได้ทำการกำหนดเอาไว้ว่าเมื่อขอบเขตนิรันดร์เหล่านี้ตกตาดินแดนของพวกมันนั้นแต่รับการสืบทอดไปโดยญาติของพวกมันเองซึ่งพวกเขานั้นจะต้องกลายเป็นขอบเขตนิรันดร์ขึ้นมาให้ได้ภายในเวลาหนึ่งล้านปีนิรันดร์พวกเขาจะสามารถสืบทอดดินแดนได้อย่างสมบูรณ์ถ้าหากไม่มีกฎเกณฑ์ดังกล่าวท่านก็อาจจะสามารถครอบครองดินแดนที่มีทรัพยากรมากมายได้ในทันทีหลังจากที่จ่าพัดเหล่านั้นตกตายไปแล้วจักรพรรดิตาพ่อดวงดาวได้กล่าวออกมาหรือมันไปเถอะมันคงจะยากเกินไปสำหรับข้าในตอนนี้เย่เทียนได้ทำการโบกมือเล็กน้อยโดยที่เขาไม่ต้องการคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกต่อไป แต่ในเวลานี้จ่าพัดตาเฝ้าดวงตาได้ทำการคุ้นคิดและได้กล่าวออกมาว่าจ่าพัดในจุดจบมันมีดินแดนมิติเวลาที่ค่อนข้างลึกลับที่มีทรัพยากรมากมายแต่กลับไม่มีผู้ใดกล้าในการเป็นเจ้าของดินแดนแห่งนี้โอ้มันคือดินแดนไหนอย่างนั้นเหรอเย่เทียนอยากรู้อยากเห็นไปอย่างบ้ามันคือดินแดนเลือดและกระดูกจ่าพัดตาเฝ้าดวงตาได้กล่าวออกมาดินแดนเลือดและกระดูกอย่างนั้นเหรอเย่เทียนเหมือนจะเคยยินชื่อของดินแดนนี้มาก่อนแต่มันมีดินแดนมากเกินไปในดินแดนมิติเวลาแห่งนี้และเขามักจะทำการฝึกฝนบ่อยครั้งดังนั้นเขาจึงไม่ค่อยรู้อะไรเกี่ยวกับมันมากนักดังนั้นในเวลานี้จ่าพัดตาเฝ้าดวงตาจึงได้กล่าวแนะนำว่าดินแดนเลือดกระดูกหนักมันมีชื่อเสียงไปอย่างมากในเรื่องของทะเลอันกว้างใหญ่และภูเขาขนาดมหึมาภายในดินแดนมิติเวลาแห่งนี้แต่มันก็มีขอบเขตนิรันดร์เพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่กล้าเดินทางเข้าสู่ดินแดนเลือดกระดูกแห่งนี้ทะเลขนาดใหญ่ในดินแดนเลือดกระดูกแห่งนี้มันก็หมายถึงทะเลดำและภูเขาลูกมหึมาก็หมายถึงภูเขาสีม่วงทะเลสีดำนั้นได้ถือกำเนิดมาจากเลือดของสิ่งมีชีวิตที่ไม่รู้จักซึ่งมันน่าจะเทียบกับจ่าพัดในตำนานหรือแม้แต่แข็งแกร่งมากกว่าจ่าพัดในตำนานด้วยซ้ำส่วนภูเขาสีม่วงนั้นได้ถูกสร้างขึ้นมาจากกระดูกของสิ่งมีชีวิตที่ไม่รู้จักในทะเลสีดำดังกล่าวมันสามารถให้กำเนิดสาวสูงเกสีดำขึ้นมาได้และสิ่งมีชีวิตประเภทนี้ก็ถือว่าเป็นทรัพยากรที่สำคัญสำหรับขอบเขตนิรันดร์หรือขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นในขณะที่พวกเขากระดูกหนักจากกำเนิดสิ่งต่างๆมากมายซึ่งสายแร่ที่มีมูลค่ามหาศาลแล้วเหตุใดจ่าพัดคนอื่นจึงไม่คิดที่จะทำการครอบครองมันราเย่เทียนกล่าวถามด้วยความสงสัยมันเป็นเพราะดินแดนเลือดกระดูกแห่งนี้แต่ผลิตพลังงานสีเลือดพิเศษออกมาเป็นระยะระยะซึ่งพลังงานประเภทนี้แม้แต่เพียงนิรันดร์ระดับทั่วไปก็ยังไม่สามารถต้านทานมันได้หรือแม้แต่ตกตายด้วยซ้ำและถ้าหากแตะต้องมันมันก็จะมีความเจ็บปวดไปอย่างมากและยิ่งไปกว่านั้นทรัพยากรของทะเลสีดำของดินแดนโลหิตและกระดูกหนังก็มีพลังงานดังกล่าวเช่นกันซึ่งแม้แต่ขอบเขตผู้จงโคพานก็จะไม่สามารถดูดซับทรัพยากรดังกล่าวได้แต่แน่นอนว่าเหตุผลแท้จริงนั้นที่ทำให้จ่าพรรคคนอื่นต้องได้ออกจากดินแดนที่มีทรัพยากรมากมายขนาดนี้มันก็เป็นเพราะมันมีสาวศูนย์เจ็ดตามโบราณกำลังหลับไหลอยู่ในส่วนลึกของทะเลสีดำซึ่งความแข็งแกร่งของมันนั้นน่าสะพรึงกลัวมากกว่าขอบเขตจ่าพรรดิอมตะและมันก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่รู้จักดังนั้นขอบเขตอมตะมากมายที่ไม่กล้าขุดคุยทรัพยากรและมันจะมีเพียงขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นเท่านั้นที่กล้าเข้าไปค้นหาทรัพยากรแต่พวกเขาก็ไม่กล้าอยู่นานมากเกินไปเพราะพลังงานของเลือดดังกล่าวจะทำการกัดกร่อนพวกเขาและจากกฎเกณฑ์ดังกล่าวมันก็มีการคาดการณ์ว่าถ้าหากขอบเขตนิรันดร์คนใดสามารถทำการสังหารสาสูรเกศดำตัวนั้นได้พลังเลือดดังกล่าวก็อาจจะสูญหายและดินแดนแห่งนี้ก็อาจจะกลับสู่สภาพปกติ แต่อย่างไรก็ตามผู้ทนแนวเขตนิรันดร์ภายใต้ระดับอมตะไม่กล้าจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสัตว์ร้ายเกล็ดสีดำตัวดังกล่าวเพราะโอกาสที่พวกเขาจะชนะนั้นน้อยไปอย่างมากและจักรพรรดิแนวเขตอมตะคนอื่นพวกเขาต่างก็มีดินแดนมิติเวลานิรันดร์แล้วดังนั้นเขาจึงไม่ต้องการที่จะครอบครองบ้านดังนั้นปัญหาของดินแดนโลหิตและกระดูกจึงยังไม่ได้รับการแก้ไขจนถึงปัจจุบันก่อนหน้านี้ข้าเองก็ให้ความสนใจเกี่ยวกับดินแดนนี้เช่นกันแต่เมื่อข้าทำการคิดจนรอบคอบแล้วทรัพยากรของดินแดนโลหิตและกระดูกนั้นไม่สามารถปรับปรุงความแข็งแกร่งของข้าได้และข้าก็ชอบดินแดนแห่งนี้มากกว่าดังนั้นข้าจึงทำการละทิ้งความคิดที่ครอบครองดินแดนโลหิตและกระดูกแต่จักรพรรดิแห่งจุดจบด้วยความแข็งแกร่งของท่านในตอนนี้ที่มากกว่าข้าไปอย่างมากบางทีท่านอาจจะสามารถลองดูได้และในกรณีที่สัตว์ร้ายเกล็ดสีดำนั้นได้ถูกสังหารลงพลังงานของเลือดโลหิตดังกล่าวก็อาจจะรับการแก้ไขเช่นกันในด้านของปริมาณศักยภาพของดินแดนแห่งนี้น่าพิเศษไปอย่างมากหลังจากที่จักรพรรดิตาเฝ้าดวงดาวพูดจบเย่เทียนก็ได้ทำการคิดใจต่อต้องบอกเลยว่าดินแดนโลหิตและกระดูกนั้นเป็นไปตามข้อกำหนดของเขาแต่ดินแดนโลหิตและกระดูกแห่งนี้ยังคงมีปัญหาอยู่เล็กน้อยซึ่งมันจะได้รับการแก้ไขจะเห็นได้ชัดว่าสาสูรเกสิตามตัวนี้ไม่ได้มีสติปัญญาและมันก็ไม่ได้ถือเป็นเจ้าของของดินแดนมิติเวลาแห่งนี้ไม่เช่นนั้นมันคงจะทำการปรับแต่งและครอบครองดินแดนแห่งนี้ไปนานแล้วแถมพันธมิตรจักรพรรดิยังไม่ได้มีกฎเกณฑ์ต่างๆในการสังหารสัตว์ร้ายเกสิตามตัวนี้อีกด้วยเราเลือกดินแดนโลหิตและกระดูกแห่งนี้ก็แล้วกันเย่เทียนได้ทำการตัดสินใจณดินแดนโลหิตกระดูกหลังจากที่เทียนทำการแยกตัวออกมาจากจักรพรรดิตาเฝ้าดวงดาวก็ได้เดินทางตรงมาในที่แห่งนี้และได้เดินทางมาถึงพื้นที่ของป่าด้านนอกของดินแดนโลหิตกระดูกในเวลานี้ดวงตาของเย่เทียนได้จ้องมองผ่านม่านพลังป้องกันของดินแดนโลหิตกระดูกและเขาก็ได้มองเห็นพื้นที่ภายในของดินแดนแห่งนี้อย่างชัดเจนและเขาจะได้มองเห็นขอบเขตที่รันครึ่งข้างกำลังทำการรวบรวมทรัพยากรในดินแดนแห่งนี้อย่างช้าๆดินแดนโลหิตกระดูกแห่งนี้ต่างก็เต็มไปด้วยทรัพยากรและแม้ว่ามันนั้นจะอันตรายแต่ก็ยังมีขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นมากมายที่เจมแต่เข้ามารับความเสี่ยงดังกล่าวนี่คือเสียงของจักรพรรดิในจุดโจผู้ที่กำลังทำการเก็บเกี่ยวทรัพยากรของดินแดนโลหิตกระดูกโปรดเดินทางออกจากดินแดนแห่งนี้เพราะมันอาจจะมีการต่อสู้เกิดขึ้นและผลกระทบจากการต่อสู้จะส่งผลไปยังพวกเจ้าเสียงของเย่เทียนได้ดังกึกก้องทั่วทั้งดินแดนโลหิตกระดูกซึ่งขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นมากมายต่างก็รับรู้ดังนั้นในโบราณนี้ขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นบางส่วนจึงได้เดินทางออกมาจากดินแดนแห่งนี้แต่มันก็ยังมีขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นบางคนที่จะไม่ได้เดินทางออกไปสำหรับผู้คนที่ไม่ตั้งใจจะเดินทางจากไปเย่เทียนก็จะไม่ทำการนอนในพวกเขาอีกต่อไป และเมื่อไรก็ตามที่มีการเปลี่ยนแปลงพิเศษเกิดขึ้นในระหว่างการต่อสู้พลังงานดังกล่าวอาจจะส่งผลกระทบต่อพวกเขาทำให้พวกเขานั้นร่วงหล่นได้ตกตายแต่นี่ก็คือทางเลือกของพวกเขาเองเย่เทียนเดินทางเข้าสู่ดินแดนโลหิตและกระดูกและมุ่งตรงไปที่ทะเลสีดำตุ้มอสูรเกล็ดสีดำจำนวนมากสามารถสัมผัสถึงการมาถึงของเย่เทียนและพวกมันจึงเข้าทำการโจมตีทีละตัวสาสูรเกล็ดสีดำเหล่านี้มีระดับความแข็งแกร่งที่มีความแตกต่างกันมันมีทั้งสาสูรเกล็ดสีดำที่เทียบได้กับขอบเขตสูงสุดมีสาสูรเกล็ดสีดำที่เทียบได้กับขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นแต่สาสูรเกล็ดสีดำที่เทียบได้กับขอบเขตอมตะนั้นยังคงไม่ได้ปรากฏตัวขึ้นมาเพราะมันคงจะทำการหลับใหลอยู่ส่วนลึกของทะเลสีดำแห่งนี้ตายซะหลังจากที่เทียนพูดจบสาสูรเกล็ดสีดำจำนวนมากก็ได้กลายเป็นซากศพร่วงหล่นทะเลสีดำทีละตัวและภายในอาณาเขตของทะเลสีดำแห่งนี้อสูรร้ายเกล็ดสีดำก็ได้ตกตายไปมากกว่าหลายร้อยล้านตัวในเวลาไม่กี่วินาทีและในขณะเดียวกันเย่เทียนก็ทำการปลดปล่อยทักษะนิรันดร์ดำนากับปีทำลายล้างห้องป่าทำการฟาดฟันสัตว์ร้ายเกล็ดสีดำที่กำลังหลับใหลอยู่ในส่วนลึกของทะเลสีดำแห่งนี้ทักษะเด่นวงนิรันดร์ในระดับตำนานของเย่เทียนได้ฟาดฟันไปที่ร่างกายของคู่ต่อสู้และยังได้ทำลายล้างจิตสำนึกบางส่วนของคู่ต่อสู้ออกไปดังนั้นในขณะนี้สัตว์ร้ายเกล็ดสีดำที่ในขอบเขตอมตะก็ได้ทำการกรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดและมันก็ได้ตื่นขึ้นมาจากการหลับใหลแต่ในนั้นทะเลสีดำทั้งหมดก็ได้เดือดพล่านขึ้นมาทันทีแม้แต่ดินแดนกระดูกโลหิตแห่งนี้ก็ถึงกับต้องสั่นสะเทือนและพลังงานสีเลือดก็ได้แพร่กระจายไปทั่วทั้งดินแดนกระดูกโลหิตแห่งนี้ทันทีซึ่งหมายทำให้ขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นที่ยังคงติดอยู่ในแดนแห่งนี้ได้ถูกกัดเซาะโดยพลังงานสีเลือดเหล่านี้ทันทีซึ่งมันทำให้พวกเขาในกลายเป็นซากศพและตกตายลงทีละคนมีเพียงขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นบางคนที่ทรงพลังเท่านั้นพวกเขาได้ใช้สัมผัสลับบางอย่างเพื่อทำการหลบหนีไปได้ทันเวลาพลังต่อสู้ของมันเทียบได้กับจากพระอมตะขั้นที่สี่เย่เทียนสามารถรับรู้ได้ถึงความแข็งแกร่งของสัตว์ร้ายเกล็ดสีดำตัวนี้ได้ดังนั้นเขาจึงไม่ได้กังวลหลังจากนั้นเย่เทียนก็ไปใช้งานร่างกายที่แท้จริงแห่งว่างเปล่าและทะลุทะลวงใจดงเพื่อทำให้ตัวเองนั้นดูดวงโคพานจากนั้นก็ใช้ทักษะนิรันดร์ในตำนานต่างๆเพื่อทำการโจมตีครั้งแล้วครั้งเล่าซึ่งมันทำให้สัตว์ร้ายเกล็ดสีดำตัวนี้ไม่สามารถต้านทานได้แม้แต่น้อยและเมื่อสัตว์ร้ายเกล็ดสีดำตัวนี้ได้รับบาดเจ็บสาหัสเย่เทียนก็ได้ทำการปลดปล่อยทักษะนิรันดร์ดำดาระดับสูงสุดของเขาความว่างเปล่าพันล้านเท่าตุ้ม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 ฉันแล้วฉันเล่าว่างเปล่าเริ่มทำการทับซ้อนกันและพยายามที่จะปราบปรามสัตว์ร้ายเกล็ดสีดำตัวดังกล่าวราวกับว่าของเปล่ารอบๆของมันนั้นกำลังถูกบีบอัดออกเป็นชิ้นๆและในชั่วพริบตา สัตว์ร้ายเกล็ดสีดำตัวดังกล่าวก็ได้ถูกกดทับไปสิ้นส่วนจำนวนไปทั่วและอานุภาพของร่างกายของมันจำนวนไปทั่วนั้นก็ได้สูญเสียพลังงานชีวิตไปสัตว์อสูรเกล็ดสีดำตัวดังกล่าวได้ถูกเย่เทียนทำการสังหารภายใต้กระบวนท่าเดียวหลังจากที่ทำการสังหารสัตว์ร้ายเกล็ดสีดำตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วภัยคุกคามยิ่งใหญ่ที่สุดของดินแดนแห่งนี้ก็ได้หายไปและเย่เทียนก็ได้รับรู้ว่าพลังงานของเลือดนั้นมาจากที่ไหนเย่เทียนรู้สึกว่าแม้ว่าสัตว์ร้ายเกล็ดสีดำดังกล่าวจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับพลังงานเลือดแต่พลังงานเลือดดังกล่าวนั้นไม่ได้ถูกแสดงออกมาโดยสัตว์ร้ายเกล็ดสีดำตอนนี้ลึกลงไปภายในทะเลสีดำเย่เทียนได้ทำการเดินทางมาในที่แห่งนี้จากนั้นก็ใช้สัมผัสสิทธิ์ของเขาทำการตรวจสอบพื้นที่นี้อย่างต่อเนื่องและในไม่ช้าเย่เทียนก็ได้ทำการตรวจพบเทือกเขาสีแดงขนาดใหญ่เทือกเขานี้เป็นเทือกเขาใต้น้ำแต่อันที่จริงแล้วมันนั้นไม่ใช่ภูเขาจริงๆแต่มันนั้นเป็นโครงกระดูกและที่สำคัญกว่านั้นภายในกระดูกเหล่านี้ยังมีรากแห่งความมีชีวิตอยู่เย่เทียนได้ทำการเข้าใกล้กระดูกเหล่านี้และเขาสามารถรับรู้ได้ถึงแรงกดดันที่น่าสะพรึงกลัวซึ่งมันจะต้องเป็นโครงกระดูกของเราจากพระตำนานแต่แน่นอนและเมื่อเย่เทียนทำการสัมผัสกับกระดูกเหล่านี้พลังงานสีแดงก็ได้พุ่งเข้ามาหาเขาแต่มันก็ได้ถูกกัดขวางเอาไว้โดยเจนดวงของเย่เทียนแต่ถึงกระนั้นเย่เทียนก็ได้รับผลกระทบแต่เขาไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆพลังงานเลือดของดินแดนโลหิตที่กระดูกแห่งนี้มาจากมันอย่างนั้นหรือเย่เทียนได้ทำการคิดกับตัวเองหลังจากที่เย่เทียนทำการสังเกตเย่เทียนก็ได้ค้นพบว่ากระดูกเหล่านี้เกือบจะทำการเชื่อมต่อกับดินแดนแห่งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วและเป็นเรื่องยากเป็นอย่างมากที่จะทำการแยกมันออกมาจากดินแดนแห่งนี้กล่าวอีกหนึ่งก็คือแหล่งต้นกำเนิดของดินแดนโลหิตและกระดูกแห่งนี้ก็คือกระดูกชิ้นนี้นั่นเองถ้าหากกระดูกชิ้นนี้ได้ถูกนำออกไปแม้ว่าดินแดนแห่งนี้จะสามารถคงอยู่ได้แต่มันจะกลายเป็นดินแดนธรรมดาและเกือบจะไร้ค่าในทันทีหลังจากนั้นในปีต่อมาเย่เทียนก็ได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับกระดูกของจักรพรรดิในตำนานและเขานั้นก็ได้ทำการปะทะกับพลังงานสีเลือดไปครั้งดังนั้นเขาจึงรับรู้ว่าดินแดนกระดูกและโลหิตแห่งนี้ไม่ได้เหมาะสมสำหรับการบ่มเพาะดังนั้นเขาจึงไม่กล้านำแก่นนิรันดร์ครึ่งค่าของเผ่ามนุษย์มาทำการฝึกฝนอยู่ในที่แห่งนี้หลังจากที่ทำการศึกษามาเป็นเวลานานเย่เทียนก็ได้ทำการค้นพบว่าพลังงานของกระดูกเหล่านี้แข็งแกร่งมากเกินไปและดินแดนกระดูกโลหิตแห่งนี้ก็ไม่สามารถดูดซับพลังงานเหล่านี้ได้ทันเวลามันจึงทำให้พลังงานเหล่านี้ได้หลุดรอดออกไปยังโลกภายนอกในตอนนี้เย่เทียนมีเพียงสองวิธีในการจัดการกับสถานการณ์ดังกล่าววิธีแรกก็คือการสร้างรูปแบบค่ายกลขนาดใหญ่เพื่อทำการดูดซับพลังงานกระดูกเหล่านี้เพื่อให้พลังงานสีเลือดเหล่านี้เกิดการปะทุขึ้นมาอีกครั้งส่วนวิธีการที่สองก็คือการยกระดับดินแดนกระดูกและโลหิตแห่งนี้ให้กลายเป็นดินแดนมิติเวลานิรันดร์ซึ่งเขาจำเป็นจะทำการยกระดับดินแดนกระดูกโลหิตดังกล่าวซึ่งมันจะสามารถเพิ่มการดูดซับพลังงานของกระดูกชิ้นนั้นได้ซึ่งมันจะช่วยแก้ปัญหานี้ได้อย่างสมบูรณ์ดังนั้นวิธีการที่สองนั้นจึงเหมาะสมอย่างที่สุดเราจะต้องใช้วิธีการที่สองเย่เทียนได้ทำการตัดสินใจแต่อย่างไรก็ตามมันเป็นเรื่องยากเล็กน้อยในการยกระดับดินแดนมิติเวลาให้กลายเป็นดินแดนมิติเวลานิรันดร์ซึ่งดินแดนกระดูกโลหิตแห่งนี้มันมีความยากมากกว่าดินแดนทั่วไป แต่อย่างไรก็ตามตอนนี้ก็ไปถึงจากพระอมตะถ้าหากเขาสามารถยกระดับดินแดนมิติเวลาได้เขาก็อาจจะสามารถเร่งการวิวัฒนาการของดินแดนแห่งนี้ได้เช่นกันเช่นเดียวกับจากพระอมตะบางคนหลังจากที่เขาทำการครอบครองดินแดนมิติเวลาบางแห่งแม้ว่าพวกเขาจะไม่มีสมบัติในการยกระดับดินแดนมิติเวลาของพวกเขาแต่หลังจากที่ผ่านไปหลายปีดินแดนมิติเวลาของพวกเขาค่อยๆถูกยกระดับกลายเป็นดินแดนมิติเวลานิรันดร์นี่คือผลตอบแทนของดินแดนมิติเวลาที่มอบให้จากพระอมตะยกตัวอย่างเช่นเย่เทียนได้ทำการยกระดับภายในเพียงห้าเป็นความมืดและในตอนนี้เพียงห้าเป็นความมืดนานก็ได้ทำการขยายออกไปหลายเท่าถึงแม้ว่าความเร็วในการขยายตัวนั้นจะช้าไปอย่างมากแต่มันก็ขยายออกไปอย่างช้าๆเช่นเดิมและในวันนี้เย่เทียนก็ได้ทำการปรับแต่งดินแดนกระดูกโลหิตวิธีที่เขตนิรันดร์ใช้ในการครอบครองดินแดนมิติเวลานานก็คือการปรับแต่งกฎเกณฑ์นิรันดร์กำเนิดของดินแดนมิติเวลาโดยการเป็นเจ้าของกฎเกณฑ์นิรันดร์กำเนิดของบ้านซึ่งไม่เพียงขอบเขตนิรันดร์เท่านั้นที่สามารถขัดเกลากฎเกณฑ์กำเนิดได้ตุ้มกฎเกณฑ์นิรันดร์กำเนิดของดินแดนกระดูกโลหิตไม่สามารถที่จะต่อต้านเย่เทียนได้ดังนั้นเย่เทียนจึงสามารถขัดเกลามันได้อย่างง่ายดายและในไม่ช้าพลังงานนิรันดร์กำเนิดของเย่เทียนก็ทำการควบคุมกฎเกณฑ์กำเนิดนิรันดร์ของดินแดนกระดูกโลหิตจากนั้นก็ได้ทำการปรับแต่งต้นกำเนิดของมันทีละน้อยและเมื่อเวลาผ่านไปดินแดนกระดูกโลหิตแห่งนี้ก็ค่อยได้รับการขัดเกลาโดยเย่เทียนและในที่สุดในวันนี้ดินแดนกระดูกโลหิตก็ได้กลายเป็นดินแดนของเย่เทียนโดยสมบูรณ์เขานั้นได้กลายเป็นเจ้าของที่แท้จริงของดินแดนกระดูกโลหิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเย่เทียนก็ทำการกล่าวรายงานตามความจริงว่าดินแดนกระดูกโลหิตนั้นได้กลายเป็นอาณาเขตของเขาต่อพันธมิตรจักรพรรดิก็คือหลังจากวันนี้ขอบเขตนิรันดร์คนอื่นจะไม่รับอนุญาตให้เดินทางเข้าสู่ดินแดนกระดูกโลหิตเพื่อทำการรวบรวมทรัพยากรเพราะทรัพยากรที่แห่งนี้ได้ตกเป็นของเย่เทียนโดยสมบูรณ์เอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมเอาไว้มาชมกันต่อกันในพรุ่งนี้ครับไม่อยากกันขั้นต่อไปนั้นจะเป็นอะไรกันแน่นะครับผมเอาละครับถ้าว่ากันใดก็ขออภัยนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวนะครับของครับ